สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Rak พาเที่ยวจะพามาเช็คราคานะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ แก้วสารพัดนึกนะครับ เดือนกุมภาพันธ์หกห้านะครับ หลังจากนั้นก็จะพาไปขี่มอเตอร์ไซค์ชมวิวที่สนามช้างอารีน่าครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่ครับเสน่ห์จันทร์ขาวกี่ใบเนาะนี่ สี่ใบหนึ่งสองสามสี่ ราคาที่เท่าไหร่นะเจ๊
พันหนึ่งจ้ะ
หนึ่งพันอืม เลี้ยงนานยังครับนี่
ก็นานแล้วค่ะ
อ๋อเลี้ยงนานแล้ว ถึงปีไหมถึงปีไหมเจ๊
น่าจะไม่ถึงนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขามาส่ง
อืม เสน่ห์จันทร์ขาวหนึ่งพัน หนึ่งพันบาท โอ้ สวยจริงๆ อันนี้ก็ใบ ใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะใบอันนั้นเขาร่วงก็เลยตัดออก
อ๋อใบร่วงตัดออก นี่ครับใบร่วง
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
มีจันทร์ขาว
แต่ตัวนี้มันจะเลี้ยงยากนะคะจันทร์ขาว
อืม แล้วใบร่วง นี่จันทร์ขาว นะครับจันโกเมนนะครับสองร้อยแปดสิบ กระถางละสองร้อยแปดสิบบาทครับ ทุกกระถางเลยใช่ไหมครับเจ๊ อ๋อ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ มีกี่ใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณแปดใบครับเจ็ดแปดใบครับ ครับ จันโกเมนสองร้อยแปดสิบบาท แก้วสารพัดนึกเท่าไหร่เจนี่
อันนี้สามร้อยแปดสิบจากตัวนี้กอใหญ่
สามร้อยแปดสิบกอใหญ่โอ้ มีกี่ใบนั่นอืม โอ้สวยงามมาก แก้วสารพัดนึก อันนี้ชื่อร้านอะไรนะครับเจนี่
เอออันนี้ยังไม่ได้มีชื่อร้านเลยค่ะ
ยังไม่มีชื่อร้านใช่ไหมมีเบอร์โทรไหมเผื่อมีคนอยากมาซื้อ อ่าขอเบอร์โทรหน่อยครับ ศูนย์หกห้า สอง
เจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า สี่ศูนย์สามศูนย์ เอาทวนใหม่นี่ครับ
ห้า
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สามศูนย์
สี่ศูนย์สามศูนย์ครับนี่ครับร้านก็อยู่ นี่ครับ ข้างๆบิ๊กซีนะครับ อยู่ร้านข้างในนะครับในสุดในกลางๆ นี่ครับบรรยากาศในร้าน เพิ่งเปิดใหม่นะครับอืม แก้วสารพัดนึกสวยงามมากครับ โอ้สวยจริงๆเลย สารพัดนึก ครับก็มาถึงแล้วนะครับ สนามช้างอารีน่านะครับ สนาม ฟุตบอลนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆนะครับ พามา ขี่มอเตอร์ไซค์ชมวิวรอบ สนามนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ มาชมสนามนะครับ นี่ครับไปกันเลยครับ สนามช้างอารีน่านะครับ กว้างมากนะครับ ด้านข้างนะครับ ครับถ้าตรงไปก็จะเป็นสนามแข่งรถนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยว ขี่รอบสนามฟุตบอลนะครับ ครับเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ สู้ๆกันต่อไปครับ คลิปนี้พามาขี่รอบสนามนะครับนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับรถจอดเรียงรายนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ